สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 12 มีนาคม 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ เป็นอย่างไร คนวันอาทิตย์นะคะ Temperance 10 เหรียญ คนวันอาทิตย์ดวงดีนะคะ นะใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะ จะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ นะหรือบางคนนะคะอาจจะ เรียกว่าอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ การซื้อการขายการแลกเปลี่ยนนะคะนะการกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะงานทางด้านการติดต่อการพูดการคุยการเจรจาการสื่อสารนะคะ หรือว่างานทางด้านโลกออนไลน์นะคะ โลกโซเชียลนะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ Judgment นะคะ นะคำพิพากษานะคะ เทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะ ดวงของเรากำลังจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปในทิศทางที่ดีนะคะ นะ Judgment Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะดีขึ้นนะคะนะใครที่มีความทุกข์นะคะเครียดนะคะ ไม่ว่าจะเครียดสิ่งใดนะคะนะดวงของเราก็กำลังจะ เรียกว่า ดีขึ้นนะคะ ใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานแบบกระทันหันได้ด้วยนะคะ หรือใครที่ทำอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ ก็ได้ปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ 3 ไม้เท้านะคะ หรือบางคนทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างในเวลาเดียวกันนะคะ นะในช่วงนี้หรือบางคนคิดอยากจะขยับขยายงานก็ได้ด้วยนะคะ นั้นมองโดยภาพรวมแล้วการงานการเงินดีนะคะ ส่วนทางด้านของ มีดวงเดินทางด้วยนะคะ คนวันอาทิตย์นะอาจจะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่นะคะ นะก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ มีโอกาสได้พาคนรักพาคนในครอบครัวไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะ เจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะนะอาจจะเป็นความรักที่ติดตามกันมานะคะ ตั้งแต่อดีตชาติก็ได้นะคะนะแต่สำหรับใครบางคนนะคะ อารมณ์ในช่วงนี้นะคะ บางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวนะคะ บางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะ นะแต่ถ้าเราเจอคนที่เราถูกใจนะคะ ยังไงมันก็ต้อง เรียกว่าต้องสานต่อนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะมีโชคมีลาภได้นะคะนะ Judgment นะคะจะเรียกว่า ตัวที่เราชอบอาจจะไม่โดนนะคะอาจจะไปโดนตัวที่เราไม่ได้ชอบนะคะนะแต่ก็ต้องอย่าลืมเสี่ยงบ้านเลขที่ไว้บ้างรวมทั้งยวดยานพาหนะนะคะ นะจะมีโอกาสให้โชคให้ลาภส่วนเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข4003นะคะ4003นะคะต่อไปนะคะคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์3เหรียญ คนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะจะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีเข้ามาให้นะคะ3เหรียญ1ถ้วยนะคะ บางคนนะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวนะคะเรียกว่าจะมีลูกค้าตลอดนะคะ นะจะมีลูกค้าตลอดชีวิตนะคะก็ว่าได้นะคะ3เหรียญนะคะจะ ปากของเราจะมีเสน่ห์ในการพูดการคุยนะคะการติดต่อนะคะการเจรจานะคะกับลูกค้านะคะนะปากมีเสน่ห์นะคะจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะรวมทั้งลูกค้าใหม่ๆนะคะก็จะเข้ามาตลอดนะคะการเงินไม่ขาดมือนะคะหรือใครในช่วงนี้นะคะกำลัง อยากได้บ้านใหม่อยู่หรือเปล่านะคะมีโอกาสได้ซื้อบ้านใหม่นะคะหรือว่า สิ่ง ใหม่ๆนะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะอาหารการกินในช่วงนี้คนวันจันทร์ก็กินเยอะนะคะกินเยอะทานเยอะนะคะระวังพวกแป้งนะคะพวกเบาหวานพวกนี้ก็ต้องระวังนะคะนะบางคนอาหารอย่างเดียวกินไม่ได้นะคะต้อง2อย่าง3อย่างขึ้นไปนะคะ สามไม้เท้านะคะการงานมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายนะคะหรือใครที่อยากจะขยับขยายอยู่นะคะบางคนมีงานประจำอยู่แล้วนะคะยังอยากจะเพิ่มงานอยากจะขยับขยายงานนะคะก็ได้ด้วยนะคะแต่งานในช่วงนี้นะคะเรียกว่าแจมตลาดได้นะคะนะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ นะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนนะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะให้คำปรึกษากับเราได้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองนะคะมีโอกาสได้พาคนรักพาคนในครอบครัวไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะก็ได้ด้วยนะคะส่วนคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะและบางคนอาจจะ มีคนชักจูงหรือว่าบางคนอาจจะมีแม่สื่อแม่ชักนะคะให้รู้จักก็ได้ด้วยนะคะ แต่เป็นคนดีนะคะถ้าเจอกันในช่วงนี้นะคะเป็นคนจิตใจดีนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงมีโชคมีลาภได้นะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข3130นะคะ3130นะคะต่อไปนะคะคนวันอังคาร อังคารนะคะ คนวันอังคารนะคะ The Hierophant นะคะจิตใจดีงามนะคะช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ นะคิดดีกับคนอื่นนะคะนะรวมทั้งใครบางคนอาจจะชอบสวดมนต์นะคะนั่งสมาธินะคะอยู่กับบ้านหรือมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปวัดไปทำบุญนะคะไปปฏิบัติธรรมนะคะหรือไปสวดมนต์ขอพรก็ได้ด้วยนะคะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ ใครที่กำลังเรียน ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเองอยู่นะคะในช่วงนี้ก็อาจจะกำลังเรียนเสริมนะคะปริญญาเอกปริญญาโทนะคะอยู่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะสองถ้วยนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะนะจะได้เจอ กัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ5ไม้เท้านะคะ การงานนะคะมีการแข่งขันกันค่อนข้างจะสูงนะคะ นะมี5ไม้เท้าก็เรียกว่างานที่ทำประเภทเดียวกันกับเรานะคะค่อนข้างจะแข่งขันแต่เราถามว่าเราสู้ได้ไหมสู้ได้นะคะยังมีลูกค้ายังมี ลูกค้าเก่าๆนะคะยังให้ความรักนะคะให้ความเมตตาเข้ามาอุดหนุนอยู่เรื่อยๆนะคะ นะแต่มี5ไม้เท้านะคะในช่วงนี้ก็ต้องระวังเกี่ยวกับการขัดแย้งนะคะกับคนใกล้ตัวหรือแม้กระทั่งกับลูกค้านะคะเราก็ต้องระวังนะคะนะเราอาจจะโดนเรียกว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้เราต้องถกเถียงกันนะคะก็ได้ด้วยนะคะ Hanged Man นะคะ Hanged Man 5ไม้เท้านะคะนะอารมณ์นะคะต้องระวังเลยนะคะในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะของคนวันอังคารนะคะ ให้ระวังเกี่ยวข้องกับปวดหลังนะคะนะปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะระบบช่องท้องแป้งเบาหวานน้ำตาลพวกนี้ก็ต้องระวังนะคะนะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพหรือเปล่านะคะถ้าอยู่ในช่วงหมอนัดนะคะ คุณก็จะไปเจอหมอดีหมอเก่งหมอที่รู้นะคะหมอที่เก่งเฉพาะทางนะคะก็จะรักษาได้นะคะนะอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะถ้าใครที่มี การเจ็บป่วยอยู่นะคะนะอาการป่วยของเราจะดีขึ้นนะคะเพราะ ไฮโดรเฟนนะคะเป็นเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะปกปักรักษานะคะรวมทั้ง หมอก็จะเป็นหมอที่เก่งนะคะ หรือใครบางคนนะคะอาจจะไม่ได้เกิดอะไรกับเราเลยนะคะอาจจะไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะนะไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายหรือได้รับข่าวคราวการเป็นการตายไปงานศพของใครก็ได้นะคะ ส่วนด้านของการเงินนะคะการเงินในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างจะรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะนะก็เรียกว่าต้องรัดเข็มขัดบางคนอาจจะ ไปหมดกับการ บริจาคทานการทำบุญนะคะการเสียสละอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ความรักนะคะของคนที่มีคู่นะคะ นะก็ยังเป็นความรักที่เป็นห่วงเป็นใยกันดีอยู่นะคะส่วนคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะ เป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข5252นะคะ5252นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะเป็นอย่างไร คนวันพุธนะคะราชินีดาบนะคะความเข้มแข็งนะคะความมุ่งมั่นนะคะความอดทนนะคะ นะในช่วงนี้นะคะคนวันพุธก็เรียกว่าลำแข้งลำขานะคะนะแต่ก็ทุกอย่างก็ผ่านไปได้นะคะด้วยความสามารถของเรานะคะ Temperance นะคะอารมณ์ในช่วงนี้อาจจะผันผวนแปรปรวนนะคะคนวันพุธนะคะขึ้นขึ้นลงลงนะคะกลับไปกลับมานะคะ นะรวมทั้งมีดวงเดินทางด้วยนะคะ นะบางคนเรียกว่าชีพจรลงเท้านะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะก็ได้นะคะ นะใครที่ทำงานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียลการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะนะโลกออนไลน์ก็ เน้นไลฟ์สดหน่อยยิ่งดีนะคะ พวกประเภทวินมอเตอร์ไซค์นะคะหรือว่าแท็กซี่พวกนี้นะคะอาหารที่ส่งถึงที่นะคะพวก Delivery พวกนี้นะคะก็ค่อนข้างจะ ไปได้ดีนะคะ5ดาบนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้คนวันพุธห้ามใจร้อนนะคะอย่าใจร้อนต้องใจเย็นๆนะคะ นะในสิ่งที่ เรียกว่าคนที่ทำงานทางด้านประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะในช่วงนี้นะคะ นะประเภทลูกจ้างประจำนะคะ5ไม้5ดาบนะคะเราอาจจะทำอะไรไม่ถูกอกไม่ถูกใจคนอื่นนะคะเราอาจจะโดนเพ่งเล็งจาก หัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานนะคะทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจนะคะ นะความดื้อของเรานะคะเราเป็นคนค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองด้วยนะคะดื้อแล้วก็ อาจจะไม่ค่อยฟังคนอื่นนะคะ นะถ้ามีเหตุการณ์ ที่ทำให้เราไม่สบายใจขอให้เราเงียบขอให้เรานิ่งนะคะทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ นะแต่ว่า คนวันพุธช่วงนี้นะคะจะไม่นิ่งนะสิคะนะจะไม่นิ่งเขาเรียกว่าใจร้อนนะคะ นะใจร้อนแล้วก็ ไม่ค่อยฟังคนอื่นนะคะ 6ไม้เท้านะคะการเดินทาง นะคะชัยชนะ คนวันพุธนะคะในช่วงนี้นะคะด้านของการงานนะคะบางคนอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆกับที่ทำงานเดิมๆก็ได้นะคะอยากออกงานอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานนะคะมันรู้สึกอึดอัดนะคะ นะถ้าออก ก็ออกด้วยตัวคุณเองนะไม่ได้มีใครมาไล่เรานะคะเราอาจจะเหนื่อยๆกับงานเก่านะคะแต่ถ้าคุณออกมานะคะคุณก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะคะ นะได้ที่ใหม่ได้งานใหม่หรือบางคนก็มีดวงโยกย้ายที่อยู่ก็ได้ด้วยนะคะแต่จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะส่วนทางด้านของการเงินนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะ นะการเงินค่อนข้างจะหมุนเลยทีเดียวนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ ระบบน้ำในร่างกายนะคะ ระบบเลือดนะคะ นะต้องทานน้ำเยอะๆนะคะรวมทั้ง กระดูกด้วยนะคะปวดเข่าปวดขาปวดอะไรพวกนี้นะคะกล้ามเนื้อนะคะ ต้องดูแลสุขภาพนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะในช่วงนี้นะคะ ต่างคนต่างก็ ความเห็นที่ไม่ค่อยจะลงรอยกันนะคะหมอการมองนะคะนะราชินีดาบ5ดาบนะคะต่างคนต่างก็ไม่ยอมกันนะคะอารมณ์ผันผวนแปรปรวนกลับไปกลับมาในช่วงนี้ต้องระวังอารมณ์เลยนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ส่วนคนที่ เป็นโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่าจะโฟกัสเรื่องการงานการเงินมากกว่านะคะ นะบางอารมณ์คุณก็อยากมีคู่นะคะแต่บางอารมณ์คุณก็อยากอยู่คนเดียวนะคะสำหรับคนโสดนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0 4 5 6นะคะ0 4 5 6นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะเป็นอย่างไรโอ้คนวันพฤหัส10ดาบเลยคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะใครบางคนนะคะอาจจะกำลังเจ็บป่วยไม่สบายอยู่หรือเปล่านะคะระวังจะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะหรือใครบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพหรือเปล่านะคะหรือบางคนอาจจะอยู่ ของการกินยาทานยาอยู่ก็ได้ด้วยนะคะ นะบางคนก็เครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะหรือเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะในช่วงนี้การเงินค่อนข้างจะตึงมือนะคะนะเราอาจจะอยู่ในช่วงของการหยิบยืมทางการเงินนะคะจากคนในครอบครัวก็ได้นะคะนะถ้าเราเดือดร้อนเรื่องการเงินนะคะให้มองหาคนในครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นคุณภรรยานะคะคุณสามีนะคะนะคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยนะคะนะจะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะ 7ถ้วยนะคะความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะมีเข้ามามากมายนะคะ นะอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะนะแต่ในช่วงนี้นะคะ ใครที่คิดอยากจะเริ่มต้นงานใหม่อะไรใหม่ๆก็ต้อง ใช้ความรอบคอบนะคะนะเราดูเวลาดูจังหวะดูโอกาสนะคะแต่มี Judgment นะคะ Judgment ขึ้นมาก็เรียกว่า ไพ่แห่งการหลุดพ้นนะคะหลุดพ้นจากความทุกข์นะคะหลุดพ้นจากความเครียดนะคะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะนะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะดวงของคุณกำลังจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะไปในทิศทางที่ดีแต่ก็อย่าไปเร่งกับเวลาให้มากนะคะอย่าไป fix นะคะอย่าไปเร่งกับเวลาอย่าไป fix กับเวลานะคะยังไงดวงของคุณก็จะ ดีขึ้นนะคะนะใครว่างงานตกงานในช่วงนี้มีโอกาสได้งานนะคะนะจะได้แบบกระทันหันด้วยนะคะ นะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานก็ถ้ามีเวลานะก็ให้หาจังหวะนี้นะคะไปทำบุญเกี่ยวกับคนเป็นคนตายนะคะหรือการทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคทานนะคะจะเสริมดวงนะคะให้กับตัวเราก็ได้ด้วยนะคะ สุขภาพในช่วงนี้นะคะคนวันพฤหัสปวดหลังนะคะกระดูกสันหลังก็ต้อง เรียกว่ากล้ามตามหลังนะคะตามระบบกล้ามเนื้อพวกนี้นะคะนะเราก็ ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะส่วนทางด้านของ การเงินนะคะอย่างที่บอกนะการเงินในช่วงนี้เราอาจจะอยู่ในช่วงของการหยิบยืมนะคะการเงินจากคนในครอบครัวหรือนี่นอกระบบก็ได้ด้วยนะแต่ถ้ามองดูจะมีคนในครอบครัวนะคะให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ นะความรักของคนวันพฤหัสนะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจได้นะคะเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บจบพับนะคะเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข0670นะคะ0670นะคะต่อไปนะคะคน ศุกร์นะคะ คนวันศุกร์ The Star นะคะ ความหวังนะคะ The Star เป็นไพ่แห่งความสงบนะคะความเย็นนะคะนะความเขาเรียกว่าความสุขนะคะหรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการว่างงานก็ได้นะคะแต่มันเป็นการว่างงานที่ไม่ได้เดือดร้อนนะคะบางคนอยู่ในห้องแอร์นะคะนอนอยู่ในห้องได้เป็นวันๆเลยนะคะ นะก็ รวมทั้งมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะไปในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติก็ได้ด้วยนะคะ นั้น The Star นะคะในช่วงนี้นะคะคนวันศุกร์นะคะ ใครที่ว่างงานอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะนะ The Star 6ไม้เท้านะคะชัยชนะนะคะนะเราก็อย่าอยู่นิ่งๆอย่าอยู่เฉยๆนะคะก็หาเวลาออกหางานทำนะคะจะได้งานนะคะหรืองานที่เราทำอยู่ก็อาจจะเรียกว่าเต็มตลาดได้แต่อาจจะไปแบบเรื่อยๆนะคะนะแต่ความยังไงเราก็สู้ตลาดได้นะคะสองไม้เท้านะคะการมองการไกลการมองไปถึงอนาคตการมองไปถึงวันข้างหน้านะคะงานทางด้านโลกออนไลน์โลก โซเชียลงานทางด้านติดต่อเกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศนะคะหรือประเภทรีสอร์ทบ้านเช่าโรงแรมที่พักนะคะงานทางด้านประเภทนี้นะคะลูกค้าเยอะลูกค้าจองเต็มนะคะนะบ้านเช่ารีสอร์ทพวกนี้นะคะ นะจะทำอะไรในช่วงนี้ต้องมีคนช่วยนะคะคนสุขต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษาต้องมี buddy งานบางอย่างเราทำคนเดียวไม่ได้นะคะเราต้องมีคนช่วยนะคะสองดาบนะคะสองดาบในช่วงนี้นะคะบางคนเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะสัญญาบางอย่างกำลังจะหมดลงหรือเปล่านะคะยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ จะต่อสัญญาดีหรือว่าจะไม่ต่อดีนะคะ นะรวมทั้งในช่วงนี้นะคะคนวันศุกร์นะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลนะคะ ก็ค่อนข้างจะไปได้ดีนะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะใช้ออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นะคะน่าจะดีมากเลยนะคะไลฟ์สดหน่อยก็จะยิ่งดีนะคะช่วงนี้คนวันศุกร์ช่างพูดช่างคุยช่างเจรจานะคะช่างสื่อสารอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสที่จะได้ทำศัลยกรรมนะบางคนนะคะอยากทำศัลยกรรมนะคะตกแต่งความสวยความงามหรือบางคนก็อาจจะปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยในบ้านก็ได้นะคะ บางคนก็ อยากได้โทรศัพท์ใหม่อยากเปลี่ยนรุ่นใหม่นะคะก็ได้ด้วยนะคะรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะหมดไปกับกิเลสนะคะ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังช่วยเหลือกันดีอยู่นะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้พบนะคะคนถูกใจได้นะคะเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ ส่วนโชคลาภนะคะมีโชคมีลาภได้นะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข7620นะคะ7620ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ โอ้ยหมอกานต์หล่น คนวันเสาร์นะคะเป็นอย่างไร คนวันเสาร์นะ โอ้ยคนวันเสาร์5ถ้วย คนวันเสาร์นะคะกังวลใจสิ่งใดคะในช่วงนี้นะคะ5ถ้วยคอตกนะคะนะกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงหรือกังวลใจในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะนะเครียดนะคะเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะหรือบางคนก็น้อยอกน้อยใจนะคะเกี่ยวกับ ด้านของการงานที่ทำอยู่นะคะก็ได้ด้วยนะคะบางคนอยู่ในช่วงของการว่างงานนะคะนะกำลังเครียดกำลังกลุ้มเลยทีเดียวนะคะรวมทั้งในช่วงนี้นะคะคนเสาร์ระวังจะเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะนะดูแลสุขภาพนะคะ ท้องเสียท้องผูกนะคะปวดไหล่ปวดบ่าพวกนี้นะคะนะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะกินยาหาหมอนะคะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการผ่าตัดก็ได้ด้วยนะคะหรือ โอ้โห คนวันเสาร์วันนี้ดวงไม่ค่อยจะนะไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะรุนแรงนะคะ นะก็ ต้องระวังตัวเองนะคะคนที่ใช้รถใช้ถนนเราก็ต้องระวังนะคะ นะเราอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ทหารตำรวจพวกนี้ จราจรนะคะพวกนี้เราก็ต้องระวังนะคะ นะเรามีโอกาสที่จะโดนมัดได้นะคะเขาเรียกว่า แปดดาบนะคะต้อง บางคนนะคะ มีโอกาสที่จะในช่วงนี้นะคะอาจจะโดน ถูกติฉินนินทาการโดนใส่ร้ายการโดนว่าร้ายนะคะนะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยๆนะคะทำให้เรารู้สึก เครียดๆนะคะเราก็ อยู่กับปัจจุบันดีกว่านะคะ3ถ้วยนะคะนะก็ยังมีเพื่อนที่ดีนะคะมีโอกาสที่จะ ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการกินเลี้ยงนะคะนะการ สังสรรค์นะคะการเฮฮาปาร์ตี้นะคะก็ได้ด้วยนะคะนะก็อย่าไปกังวลใจมากนะคะอย่าไปเครียดเยอะนะคะนะบางคนอาจจะเครียดก็ออกไปกินไปดื่มนะคะก็ได้ด้วยนะคะและในช่วงนี้นะคะคนวันเสาร์นะคะ ใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะคะในช่วงนี้นะคะอาจจะเขาเรียกว่า มีจุดหักเหนะคะเกี่ยวกับการงานก็ได้ด้วยนะคะอยากออกงานอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานนะคะ ส่วนทางด้านของ หรือบางคนนะคะอาจจะไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับเราก็ได้นะคะอาจจะมีโอกาสได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครนะคะหรือเราอาจจะไปร่วมงานศพของใครก็ได้ด้วยนะคะส่วนใครที่ทำงานทางด้านหมอดูนะคะ แพทย์หมอพยาบาลนะคะคนขายประกันนะคะงานทางด้านมูลนิธินะคะหรืองานทางด้านการเสียสละพวกนี้นะคะงานเยอะนะคะ นะคนเจ็บคนป่วยเยอะนะคะโดยเฉพาะหมอผ่าตัดนะคะงานเยอะมากนะคะนะพยาบาลอะไรพวกนี้นะคะงานเยอะนะคะ นะแต่ถ้าใครไม่ได้ทำงานทางด้านนี้นะคะก็ต้องระวังเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ นะการพักผ่อนก็ต้องระวังนะคะนะปวดตามเนื้อตามตัวนะคะระบบร้อนในนะคะ นะก็ท้องเสียท้องผูกพวกนี้นะคะต้องดูแลสุขภาพนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ ในช่วงนี้นะคะ บางคน น้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองนะคะ นะบางคู่อาจจะอยู่กันคนละที่ หรืออาจจะด้วยหน้าที่ของการงานก็ได้นะคะ อยู่กันคนละที่นะคะ เจอหน้ากันก็แทนที่จะพูดจะคุยดีๆกันนะคะ บางคนชอบพูดกระทบกระแทกแดกดันนะคะ นะก็ทำให้มีปากเสียงได้ นะคะ คนวันเสาร์ชอบเอาเรื่องเก่ามาพูดนะคะ ชอบขุดคุยเรื่องเก่าๆมาพูดมาคุยมาทะเลาะนะคะ นะก็ เราต้องใจเย็นๆนะคะ ส่วนคนที่ เป็นโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ จะมีคนเข้ามานะคะนะจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะแต่ตัวของคุณเองนะคะ ค่อนข้างจะกังวลนะคะ เคยอกหักมาก่อน เคยผิดพลาดมาก่อนทำให้เรารู้สึกหวาดระแวง ไม่ค่อยจะไว้ อกไว้ใจใครนะคะ ในช่วงนี้นะคะ นะการเงินมีแต่รายจ่ายนะคะนะการเงินมีโอกาสหยิบยืมนะคะนะมีโอกาส เรียกว่าบางคนก็เสียเงินด้วยนะคะนะซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมร้านค้านะคะซ่อมแซมที่อยู่ซ่อมแซมที่อาศัยโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ นะหมอกานต์อยากให้วันเสาร์ไปทำบุญนะคะทำบุญเกี่ยวกับ คนตายนะคะทำบุญเกี่ยวกับผ้าขาวห่อศพทำบุญเกี่ยวกับคนพิการนะคะ หรือว่าโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้มูลนิธิก็ได้นะคะ จะเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลขมงคลจากไพ่24นะคะ มีเลข5 6 8 3นะคะ5 6 8 3นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายของคนเกิดทั้ง 7 วัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ